เมื่อกลุ่มเด็กอัจฉริยะช่วยประดิษฐ์ชุดและอุปกรณ์ไฮเทคเพื่อให้ชายธรรมดาคนหนึ่งได้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต่อสู้กับวายร้ายที่พยายามควบคุมเด็กฉลาดฉลาดในประเทศ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องฮีโร่ก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เปิดฉากมาที่เด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าศักดิ์เขาคลั่งไคล้ซุปเปอร์ฮีโร่ที่ชื่อว่าสันติแมนมากๆ ถึงขั้นติดรูปสันติแมนไว้ในทุกที่ ทั้งกระเป๋า กระจกที่บ้าน หรือแม้กระทั่งแปะรูปสันติแมนลงในทะเบียนบ้านเป็นหัวหน้าครอบครัวแทนพ่อของเขา ซึ่งความคลั่งไคล้ซุปเปอร์ฮีโร่ของศักดิ์นั้น มันก็มากซะจนทำให้ศักดิ์ไม่ค่อยสนใจการเรียน และแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นเรื่องจริง อันไหนเป็นเรื่องแต่งทีวี พอครูถามนักเรียนว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร ในขณะที่เด็กคนอื่นๆบอกว่าอยากเป็นหมอ ทนาย วิศวกร แต่ศักดิ์กลับบอกว่าอยากเป็นซุปเปอร์ฮีโร่คอยต่อสู้กับความอยุติธรรมเพื่อช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน แต่ครูกลับดับฝันเขาด้วยการบอกว่าซุปเปอร์ฮีโร่มันไม่ใช่อาชีพ แต่เรื่องมันก็ไม่จบเพียงเท่านี้ เมื่อมีเพื่อนๆพูดเสริมมาว่าศักดิ์มีชุดสันติแมน และศักดิ์สัญญากับเพื่อนว่าจะพาไปเจอสันติแมนถ้าทำการบ้านให้เขา พอครูได้ยินแบบนั้นก็เข้ามาเปิดสมุดเรียนของศักดิ์ที่เต็มไปด้วยรูปวาดซุปเปอร์ฮีโร่ ครูดุด่าศักดิ์แล้วก็นำชุดของเขาเดินออกจากห้องไป ทางด้านศักดิ์ก็ถูกเพื่อนๆล้อเลียน จนเขาทนไม่ไหวจึงไปพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่าสันติแมนมีตัวตนอยู่จริงๆ โดยการไปเรียกสันติแมนมาช่วย จากนั้นก็กระโดดลงมาจากอาคารเรียน ตัดฉากไปที่โรงพยาบาล ศักดิ์ในสภาพที่บาดเจ็บฟื้นขึ้นมาเจอหน้าพ่อ สันติแมนมาช่วยผมไว้ใช่ไหม นี่คือคำพูดแรกที่เขาพูดหลังจากฟื้น ทำเอาผู้เป็นพ่อถึงกับเหนื่อยใจ สันติแมนไม่ได้มาช่วยลูก ช่างซ่อมสายไฟต่างหากล่ะที่พาแกมาส่งโรงพยาบาล หมอต่างหากล่ะที่รักษาแก แต่ถึงอย่างนั้นศักดิ์ก็เชื่อว่าที่สันติแมนมาช่วยเขาไม่ได้ ก็เพราะต้องมีศัตรูมาขัดขวางไว้แน่ แต่ในขณะนั้นก็มีข่าวของศักดิ์ออกทีวีพอดี พ่อเลยให้ศักดิ์ดูข่าว เพื่อให้เห็นว่าสันติแมนเป็นแค่ตัวละครไม่ได้มีอยู่จริง คนที่ช่วยแกไม่ได้เป็นซุปเปอร์ฮีโร่แต่คือตัวแกเอง ดังนั้นแกจะต้องตั้งใจเรียนทำคะแนนให้ดีๆ โตขึ้นไปจะได้เป็นหมอหรือวิศวกร หลายปีผ่านไป ตำรวจกำลังตามจับคนที่รับปลอมแปลงเอกสารรับรองการศึกษา ที่สามารถทำได้แนบเนียนและมืออาชีพมากๆ โดยคนที่ปลอมเอกสารให้มักจะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน ถูกระบบราชการที่ล้าหลังรังแก เพียงเพราะไม่มีเอกสารที่ยุ่งยากเกินกว่าชาวบ้านหาเช้ากินค่ำจะทำได้ นอกจากนี้เขายังช่วยคนที่มีความรู้ความสามารถ แต่ถูกจำกัดตำแหน่งและเงินเดือน หรือถูกปิดกั้นโอกาสจากแค่กระดาษเพียงใบเดียว เช่น ช่างที่สามารถถอดและประกอบรถยนต์ได้แบบสบายๆ แต่บริษัทกลับไม่รับเข้าทำงานเพียงเพราะไม่มีใบปริญญา ซึ่งคนที่ปลอมแปลงเอกสารพวกนั้นก็คือศักดิ์ ศักดิ์เปิดโรงพิมพ์ร่วมกับเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าอิง นอกจากนี้พวกเขายังทำงานเสริมเป็นนายหน้า หานักเรียนให้กับสถาบันทางการศึกษา ทั้งมหาวิทยาลัยเอกชนและสถาบันกวดวิชา ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆ แต่ก็มีผู้ปกครองที่ยอมกู้หนี้ยืมสิน หรือขายบ้านมาจ่ายเพื่ออนาคตของลูกๆ และในระหว่างที่ศักดิ์ทำงานอยู่นั้น เขาก็ได้ไปเจอมีรา นักสังคมสงเคราะห์เพื่อการศึกษาที่มาพูดให้กำลังใจเด็กๆ ที่กำลังเครียดเรื่องการสอบ โดยการเขียนสิ่งที่กังวลไว้ในลูกโป่งแล้วก็ปล่อยมันไป เห็นไหม ปัญหาไม่ได้รั้งเราไว้ มีแต่เราต่างหากที่รั้งปัญหาไว้ ถ้าเราปล่อยมันไป มันก็หาย ศักดิ์ที่ยืนฟังอยู่ก็ประทับใจมากๆ ยืนยิ้มมองมิล่าอย่างไม่ละสายตา ตัดฉากไปที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆ แต่จะเรียนที่นี่ได้ก็ต้องจ่ายแพงถึง ยี่สิบ ล้าน ซึ่งศักดิ์ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยที่มันจะแพงขนาดนี้ ถึงแม้ว่าศักดิ์จะแนะนำให้คนที่เขาหามาได้ไปเรียนที่ถูกกว่านี้ แต่พวกเขาก็ไม่ยอมยืนยันจะเรียนที่นี่ให้ได้ โดยผู้เป็นพ่อยอมขายโรงงานเอาเงินมาเป็นค่าเทอม ไม่นานหลังจากนั้น ตำรวจก็ยกกันมาทั้งกรม เพื่อตรวจสอบและหาหลักฐานการเรียกเก็บค่าเทอมที่แพงเกินไป แต่ก่อนที่ตำรวจจะได้หลักฐาน เทพเจ้าของมหาลัยก็มาถึง และเขาก็แสดงให้เห็นว่าเขามีอำนาจมากแค่ไหน ทั้งๆที่ตำรวจและนักข่าวมากันมากขนาดนี้ แต่ก็ไม่มีช่องไหนเลยที่นำไปรายงานข่าว นอกจากนี้เทพยังขู่ตำรวจอีกว่า ถ้าตำรวจสั่งปิดมหาลัยนี้ ก็จะมีนักศึกษาแพทย์โดดตึกฆ่าตัวตาย นักศึกษาที่เหลือนับพันก็จะก่อจลาจล พ่อแม่ผู้ปกครองที่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่ออนาคตลูก ก็จะเผาตัวเองประท้วงที่กรมตำรวจ และต่อให้ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตาม สุดท้ายเทพก็จะทำให้มันเกิด เมื่อเทพเอาชีวิตและอนาคตเด็กมาเป็นตัวประกันขนาดนี้ ตำรวจก็ต้องยอมปล่อยไป ตัดฉากไปที่มีรา ในระหว่างที่เธอจะกลับบ้านก็ได้แวะมารับมาตี เด็กแถวบ้านเธอกลับด้วย เนื่องจากรถพ่อของมาตีน้ำมันหมด แต่ในระหว่างทางกลับพวกเธอก็สังเกตเห็นความผิดปกติ ที่ชาวบ้านพากันเป่าลูกโป่งกันเต็มไปหมด พวกเธอจึงจอดรถลงไปดู แล้วก็ได้เห็นโปสเตอร์กิจกรรมของศักดิ์ที่จะมาให้กำลังใจชาวบ้าน โดยใช้วิธีเดียวกันกับมีรา พวกเธอจึงตามไปแอบดู ทางด้านศักดิ์ก็พูดตามบทที่มีราเคยพูดไว้เป๊ะๆ ทางด้านมีราก็ไม่ได้ว่าอะไร แถมยังมองศักดิ์ด้วยความเอ็นดู แต่พวกเธอก็อดขำไม่ได้ เมื่อศักดิ์บอกให้ชาวบ้านปล่อยลูกโป่งให้ลอยไป แต่ลูกโป่งกลับไม่ไปไหน เพราะเป็นลูกโป่งที่ชาวบ้านเป่าเอาเอง ทางด้านศักดิ์ก็หน้าแตก รีบเดินหนีไปด้วยความอับอาย แต่มาตีก็ดันรู้จักกันกับศักดิ์เลยตามไปแกล้งให้เขาอายต่อหน้ามีรา แต่เธอกลับชื่นชมศักดิ์ที่ทำเพื่อคนอื่น แถมยังชวนศักดิ์ไปทำงานให้กับมูลนิธิพัฒนาสังคมกับเธอ แน่นอนว่าศักดิ์ไปอยู่แล้วทำให้จากนั้นทั้งคู่ก็ได้รู้จักกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้น วันหนึ่งมีราบังเอิญไปเจอพ่อของมาตีที่กำลังทำหน้าเศร้าอยู่คนเดียว พอถามก็ได้รู้ว่าเขาเป็นกังวลที่คะแนนสอบของมาตีไม่เพียงพอที่จะเข้าเรียนการบิน ซึ่งความจริงแล้วมาตีเป็นคนฉลาดมากๆ แต่ก็มีปัญหาในการเขียนคำตอบ นอกจากนี้พ่อของมาตียังลังเลอยู่ว่าจะเอาเงินสองสามล้านไปให้ศักดิ์เพื่อช่วยให้มาตีได้เรียนการบินดีไหม เมื่อมีรารู้ว่าศักดิ์เป็นนายหน้าสมัครเรียนเธอก็ไม่พอใจมากๆตามไปคุยกับเขาถึงที่โรงพิมพ์แต่เรื่องมันก็ยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นเมื่อเธอไปเห็นเอกสารปลอมที่ศักดิ์เป็นคนทำด้วยมีราได้ไปถามหาเหตุผลแต่ไม่ว่าศักดิ์จะอธิบายยังไงสุดท้ายมีราก็ยังมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีหากเริ่มต้นด้วยการหลอกลวงไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นสำหรับมิลาเธอเชื่อว่าไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาสิ่งผิดๆพวกนั้นก็สามารถทำตามความฝันหรือได้เรียนตามต้องการได้หากมีศักยภาพที่มากพอซึ่งความคิดของมิลาก็กลายเป็นอุดมคติในสังคมปัจจุบันยิ่งไปกว่านั้นมีรายังบอกว่าศักดิ์ไม่ควรที่จะมาพูดหรือทำอะไรเรื่องการศึกษาเพื่อคนอื่นเพราะในสายตาของมิลาศักดิ์เป็นคนที่ไม่เคยมีความพยายามและทุ่มเทให้กับเรื่องนี้เลยทางด้านศักดิ์จึงตอบไปว่าหรอคุณคิดว่าผมไม่เข้าใจความสำคัญของการศึกษาหรอคุณรู้ไหมใครคือคนที่สอบได้คะแนนสูงสุดของเขตนี้ในปี สองพันหก ตัดฉากไปในอดีตศักดิ์และอิงพากันไปดูประกาศผลสอบซึ่งศักดิ์ก็ได้คะแนนสูงที่สุดในเขตแต่เขาก็ยังไม่ค่อยดีใจสักเท่าไหร่เพราะที่ผ่านมาพ่อก็ไม่เคยชมเขาอยู่แล้วตัดฉากไปที่พ่อของศักดิ์เมื่อเขารู้คะแนนลูกชายจากเพื่อนเขาก็ถามกลับไปว่าที่หนึ่งของเขตเราเองเหรอไม่ได้ที่หนึ่งของรัฐเหรอเพื่อนพ่อเลยบ่นไปว่าคะแนนขนาดนี้จะเข้ามหาลัยที่ไหนก็ได้หมดแต่แล้วทันใดนั้นพ่อของศักดิ์ก็ป่วยกระทันหันต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลหมอก็บอกกับศักดิ์ว่าพ่อของนายปอดเสียหายอย่างหนักเนื่องจากสภาพแวดล้อมในการทำงานส่วนการรักษาก็ต้องผ่าตัดทันทีซึ่งมันก็ต้องใช้เงินเยอะมากๆศักดิ์ก็ไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหนมาช่วยพ่อจนเขาได้ไปรู้จักกับลุงคนนึงที่เสนอซื้อใบรับรองผลสอบของศักดิ์เพื่อไปขายต่อให้กับคนที่ต้องการเรียนเมืองนอกซึ่งนั่นก็หมายความว่าศักดิ์ต้องเลือกระหว่างชีวิตพ่อหรืออนาคตอันแสนสดใสของตัวเขาเองแน่นอนว่าศักดิ์เลือกพ่อแต่สิ่งที่เขาเลือกกลับทำร้ายจิตใจพ่อมากๆเพราะอนาคตของศักดิ์คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาที่เขายอมทำงานเสี่ยงอันตรายก็เพื่อหาเงินมาส่งลูกเรียนทำให้นับจากวันนั้นศักดิ์ก็ได้เรียนรู้ว่าไม่มีใครเชื่อในความพยายามของเขาทุกคนเอาแต่สนใจใบรับรองสนใจแค่กระดาษใบเดียวเท่านั้นตัดฉากกลับมาในปัจจุบันมีราเข้าใจและเห็นถึงความหวังดีของศักดิ์แล้วแต่เธอก็ยังอยากให้ศักดิ์ลองทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อสู้เพื่อให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงและถ้าศักดิ์สามารถช่วยให้มาตีเข้ามหาลัยได้ด้วยวิธีที่ถูกต้องและไม่ต้องใช้เงินมีราจะยกย่องว่าศักดิ์เป็นฮีโร่ วันต่อมาศักดิ์ตระเวนพามาตีไปสมัครเรียนตามมหาลัยต่างๆแต่ก็ไม่มีที่ไหนรับเข้าเรียนเลยถ้าไม่หอบเงินมาสมัครวันหนึ่งมาตีขอให้ศักดิ์ไปส่งที่โรงเรียนเนื่องจากพ่อของเธอไม่ว่างระหว่างทางมาตีก็เล่าให้ฟังว่าที่เธอต้องมาเรียนไกลขนาดนี้เพราะเธอสอบตกจนไม่มีโรงเรียนไหนรับเลยโรงเรียนของเธอตอนนี้เป็นที่เดียวที่รับเมื่อไปถึงโรงเรียนศักดิ์ก็ตื่นตาตื่นใจมากๆเพราะที่นั่นพวกเด็กๆกำลังประดิษฐ์ของหน้าตาแปลกๆกันเต็มไปหมดแต่มาตีกลับบอกว่านี่เป็นแค่โครงการเล็กๆเท่านั้นและที่สำคัญนักเรียนส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กที่สอบตกเหมือนกันกับเธอ โดยพวกเขารับการสอนจากมัวที โรงเรียนในปัจจุบันส่วนใหญ่จะสอนให้อยู่ในกรอบ สอนให้ทำตามคำสั่ง หรือทำตามความต้องการของผู้ใหญ่ แต่โรงเรียนนี้แตกต่างออกไป มัวทีสอนให้เด็กตั้งคำถามในสิ่งที่ทำ ว่าทำไปเพื่ออะไร มีเหตุผลอะไร ไม่ใช่เพียงเพราะคนรุ่นก่อนเคยทำมา และที่สำคัญ มัวทียังสอนให้เด็กคิดนอกกรอบ คิดสร้างสรรค์ ซึ่งในการสอนของเขามันก็ได้ผลเป็นอย่างมาก เด็กๆที่นี่ดูมีความสุขกับการเรียน แต่ละคนก็ตั้งหน้าตั้งตาสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เขาต้องการนำไปช่วยแก้ไขปัญหา ที่พวกเขาหรือชาวบ้านเจอ และแน่นอนว่ามาติก็มีสิ่งประดิษฐ์ของเธอเช่นกัน ซึ่งเธอก็ทำมาเพื่อแก้ปัญหาของพ่อ ที่ต้องขี่รถมาส่งเธอเรียนทุกวัน ต้องเสียค่าน้ำมันรถไปมาก มาตีจึงได้สร้างเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำทะเลในการขับเคลื่อน เมื่อศักดิ์ได้รู้ เขาก็แทบไม่เชื่อว่ามันจะสามารถทำงานได้จริงๆ แต่พอเธออธิบายให้ฟังศักดิ์ก็ถึงกับอึ้ง เพราะสิ่งที่มาตีทำมันยิ่งใหญ่มากๆ มันคือการปฏิวัติวงการเครื่องยนต์เลยก็ว่าได้ ศักดิ์เลยเสนอให้มาตีนำสิ่งประดิษฐ์นี้ไปใช้ในการเข้าเรียน ซึ่งศักดิ์ก็ได้ไปขออนุญาตให้ แต่มัวทีกลับปฏิเสธและไล่ศักดิ์ออกจากโรงเรียนนี้ไป แต่ศักดิ์ก็ไม่ยอมง่ายๆเขาได้แอบขโมยเครื่องยนต์ต้นแบบมาลองประกอบเข้ากับรถสามล้อ ซึ่งเพื่อนๆก็ตกใจมากที่ศักดิ์ได้เติมน้ำทะเลลงไปในเครื่อง แต่พอลองสตาร์ทพวกเขาก็ประหลาดใจมาก เมื่อเห็นว่ามันใช้งานได้ เช้าวันต่อมา ศักดิ์นำรถสามล้อไปสาธิตให้ทุกคนในงานดู สร้างความฮือฮาให้ทุกคนมากๆ จากนั้นก็มีหลายๆคนถามถึงแนวคิดและหลักการ ซึ่งมาตีก็สามารถตอบได้อย่างละเอียด เมื่อเธอพูดจบศักดิ์ก็ใช้โอกาสนี้ บอกว่าเด็กคนนี้ฝันอยากเรียนวิทยาศาสตร์การบิน ทันใดนั้นก็มีคนเสนอให้เธอไปเรียนแบบฟรีทุกอย่างจนจบปริญญาเอก แลกกับการที่เธอจะต้องช่วยพัฒนาให้เครื่องบินสามารถใช้น้ำทะเลในการขับเคลื่อน แน่นอนว่ามาตีรับข้อเสนอนี้ จากนั้นศักดิ์ก็รีบไปอวดมัวที ว่าเขาสามารถทำให้มาตีได้เรียนที่ที่เธอต้องการได้แล้ว ด้วยการนำเครื่องยนต์ต้นแบบไปสาธิต แต่มัวทีกลับโมโห แถมยังสั่งให้นักเรียนทุกคนไปซ่อนในที่ปลอดภัย ส่วนมัวทีก็เข้าไปพังงานประดิษฐ์ของนักเรียนทุกคน ทำลายเอกสารงานวิจัยต่างๆ แล้วก็เผาทั้งโรงเรียน ในขณะที่ศักดิ์กำลังงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพื่อนของเขาก็โทรมาแจ้งว่ามาตีโดนจับขึ้นศาล ส่วนเครื่องยนต์ต้นแบบก็ถูกยึดไปแล้ว ศักดิ์รีบโทรไปหาเพื่อนที่เป็นทนายให้ช่วย แต่พอถึงตอนว่าความในศาล ทนายเพื่อนศักดิ์กลับโจมตี ใส่ร้ายมาตีว่าเป็นหัวขโมย นำสิ่งประดิษฐ์ของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง เพื่อใช้ในการเข้ามหาลัย ทางด้านมาตีก็พยายามบอกว่าเธอเป็นคนคิดค้นเอง แต่ทางฝั่งทนายก็ให้การต่อศาลว่า ไม่มีทางที่เด็กอายุแค่นี้ แถมยังสอบตกจะทำเรื่องแบบนี้ได้ นอกจากนี้ทนายยังเอาหลักฐานปลอมมาให้ศาลดู ซึ่งมันก็คือเอกสารจดสิทธิบัตรเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำเกลือ เพื่อแสดงให้เห็นว่ามีคนคิดค้นมาก่อนหน้านี้แล้ว ด้วยเหตุผลและหลักฐานทั้งหมดศาลชั้นต้นจึงตัดสินให้มาตีมีความผิด เมื่อศักมาถึงก็เจอมาตีร้องไห้เธอเสียใจที่ถูกตราหน้าว่าเป็นหัวขโมย ศักเข้าไปต่อว่าทนายที่ไม่ยอมช่วย แต่เพื่อนทนายก็บอกว่าเขาต้องทำเพื่อเงินเพราะพ่อแม่เขาลงทุนมาเยอะมาก กว่าเขาจะเรียนจบทำให้ตอนนี้เขาเลือกเงินมากกว่าความยุติธรรม ในระหว่างทางที่ทั้งคู่เดินทางกลับบ้าน มาตีก็เอาแต่ร้องไห้เสียใจ ไม่ว่าศักจะปลอบยังไงก็ไม่หายเศร้า เพราะมาตีรู้ดีว่าเธอหวังพึ่งระบบยุติธรรมแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว เมื่อรถไฟจอดศักเลยลงไปซื้อถั่วของโปรดมาให้เธอ เผื่อว่าจะพอหายเศร้าได้บ้าง แต่พอศักกลับขึ้นมาบนรถไฟอีกครั้ง ก็ไม่เจอเธอแล้ว เขาจึงเดินออกไปตามหา จนไปเจอมาตีกำลังโดดลงจากรถไฟเพื่อฆ่าตัวตาย ตัดฉากไปที่โรงพยาบาล อาการของมาตีหนักมาก เมื่อหมอมาเห็นเขาก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผ่าตัด เพราะอัตราการรอดชีวิตต่ำซึ่งมันก็จะส่งผลต่อการประเมินได้ หมอจึงส่งพยาบาลมาโกหกศักว่า หมอผ่าตัดติดเคสอื่นอยู่ แนะนำให้ส่งตัวไปโรงพยาบาลอื่น แต่พอศักจะไปติดต่อให้รถโรงพยาบาลไปส่งที่อื่น ทางเจ้าหน้าที่กลับบอกว่าต้องลงทะเบียนก่อน ซึ่งมันก็ใช้เวลานานพอสมควร ศักเลยต้องโทรเรียกรถฉุกเฉินมารับ แต่พวกเขาก็เข้ามาไม่ได้ เพราะมันเป็นกฎของที่นี่ ศักเลยต้องพามาตีออกไปข้างนอกโรงพยาบาล แต่พอรถมาถึงมันก็สายเกินไปแล้ว การตายของมาตีทำให้พ่อแม่เธอเสียใจมากๆ ทางด้านศักก็เสียใจและรู้สึกผิดมากเช่นกันที่ไม่สามารถปกป้องมาตีไว้ได้ ศักจึงอยากจะแก้ไขสะสางเรื่องนี้ เขาบุกไปที่บริษัทที่อ้างว่าเป็นเจ้าของสิทธิบัตรเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำเกลือเพื่อขอดูเอกสาร ซึ่งเจ้าของที่นั่นก็ให้ดู ทันทีที่ศักได้เห็นเอกสารด้วยประสบการณ์ของเขาก็ทำให้รู้ได้ทันทีว่ามันเป็นเอกสารปลอม แต่ทันใดนั้นศักก็ถูกตีหัว แล้วก็รุมกระทืบเพื่อบังคับให้ศักบอกข้อมูลเกี่ยวกับมัวที แต่ศักก็ไม่ยอมบอก ทันใดนั้นชายสวมหน้ากากพร้อมอาวุธที่ไฮเทคก็เข้ามาช่วยศักชายสวมหน้ากากจัดการคนพวกนั้นทีละคนจนหมด แล้วก็พาศักหนีออกมา ซึ่งชายสวมหน้ากากคนนั้นก็คือมัวที เมื่อศักฟื้นขึ้นมาเจอมัวทีเขาก็ถามว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้กับมาตี ทั้งๆที่เธอทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและโลกใบนี้มากๆ มัวทีเลยตอบว่ามันเป็นเพราะระบบการศึกษาที่สอนให้คนกลัวไม่ตั้งคำถาม จนทำให้ระบบบ้านเมืองและสังคมบิดเบี้ยว หลังจากที่ศักได้ฟังมัวทีอธิบาย เขาก็เกิดความสงสัยว่ามัวทีเป็นใครกันแน่ มัวทีจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ตัดฉากไปในอดีต มัวทีเคยเป็นจอมโจรอัจฉริยะมีฝีมือฉกาจในการปล้น ซึ่งเขาก็นำเงินทั้งหมดที่ปล้นมา ใช้เพื่อสนับสนุนการศึกษาของเด็กๆ ที่ขาดโอกาสให้ได้มีเงินเล่าเรียน จนกระทั่งวันหนึ่งมัวทีได้ตระหนักว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การศึกษาของเด็ก แต่ปัญหามันอยู่ที่ระบบการศึกษาต่างหาก นับจากนั้นมัวทีก็ได้ผันตัวจากขโมยมาเป็นนักวิชาการ ผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษา ที่ในปัจจุบันนี้ระบบการสอนแบบเดิมๆ เป็นการสอนที่เด็กๆถูกสอนเหมือนกัน โดยไม่สนตัวตนและความสามารถของเด็ก ไม่ต่างอะไรจากการสอนปลาให้ปีนต้นไม้ แต่ถ้าครูอาจารย์รู้และส่งเสริมให้ปลาว่ายน้ำ การศึกษาก็จะประสบความสำเร็จได้ แต่ไม่ว่ามัวทีจะพูดยังไง พวกบุคลากรทางการศึกษาหัวโบราณทั้งหลายก็ไม่เห็นด้วย มองสิ่งที่มัวทีทำว่าเป็นการจับผิดระบบที่มีอยู่ มัวทีจึงขอโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ โดยเขาจะไปสอนเด็กประมงสามคน ที่ระบบการศึกษาในปัจจุบันมองว่าพวกเขาไร้ศักยภาพ หลังจากนั้นไม่นาน การสอนของมัวทีก็ประสบความสำเร็จ เด็กๆสามารถประดิษฐ์เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าจากทรายได้ มีนักข่าวและชาวบ้านให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก แต่หลังจากที่เด็กๆอธิบายการทำงานเสร็จ และกำลังสาธิตการใช้งาน สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าระเบิดอย่างรุนแรง ทำให้มีผู้คนได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก แถมไฟยังลามไปไหม้บ้านหลายหลัง ทำให้ชาวบ้านเข้ามาต่อว่าและสาปแช่งมัวที ไม่นานหลังจากนั้น เทพก็เข้ามาในที่เกิดเหตุ ซึ่งเขาก็อยู่เบื้องหลังการระเบิด หรือก็คือเขาต้องการที่จะขัดขวางสิ่งที่มัวทีกำลังจะผลักดัน เนื่องจากหากว่าเด็กๆฉลาดและมีศักยภาพมากขึ้น เด็กพวกนี้ก็จะไม่สามารถเป็นแรงงานใต้คำสั่งได้ อีกทั้งสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมที่เด็กๆสร้างขึ้นมา ก็จะมีผลต่อโลกนี้เป็นอย่างมาก แน่นอนว่าผู้คนและชาวบ้านได้ผลประโยชน์ แต่พวกนายทุนและพิสิทธิชนก็จะได้รับผลกระทบ อย่างเช่นกรณีของมาตี กลุ่มคนที่จะได้รับผลกระทบก็คือ ผู้ผลิตเครื่องยนต์น้ำมันทั้งหลาย และที่กระทบมากที่สุดเลย ก็คืออุตสาหกรรมขุดเจาะน้ำมัน ด้วยเหตุนี้ เทพจึงเป็นตัวแทนที่จะช่วยรักษาผลประโยชน์ให้กับนายทุนเอาไว้ เพื่อแลกกับเงินค่าจ้างจำนวนมหาศาล ดังนั้นมัวทีจึงเป็นตัวอันตรายมากๆสำหรับเทพ เขาจึงสั่งให้ตำรวจตามจับมัวทีเข้าคุกไปซะ หลายปีหลังจากนั้น มัวทีก็พ้นโทษออกมา เขาออกตามหาลูกศิษย์ทั้งสามคน จนได้รู้ว่าพวกเขาถูกเทพฉีดยายับยั้งการทำงานของสมองไปแล้ว ตัดฉากมาที่ปัจจุบัน หลังจากที่ศักดิ์ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เขาก็อยากจะช่วยแก้ไขระบบการศึกษาและต่อสู้กับเทพ อีกทั้งมันยังเป็นการสานฝันวัยเด็กของเขา ที่จะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต่อสู้เพื่อช่วยเหลือคนอื่น ศักดิ์จึงขอร้องให้มัวทีช่วย แต่ทันใดนั้น คนของเทพก็ตามมาเจอและกำลังจะฆ่ามัวที ศักดิ์จึงสวมหน้ากากและใช้อุปกรณ์ไฮเทคออกไปช่วย แต่เขาก็ดันใช้ไม่เป็น จนเกือบโดนศัตรูเล่นงาน ยังดีที่มัวทีช่วยแนะนำวิธีใช้ให้ได้ทัน ทำให้หลังจากนั้นศักดิ์ก็สามารถจัดการศัตรูได้หมด ในขณะเดียวกัน คนของเทพก็ออกตามหาเด็กคนอื่นๆ แต่ก็ไม่เจอเด็กๆ เจอแต่เอกสารงานวิจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยุงดัดแปลงพันธุกรรม ที่อาจทำให้บริษัทผลิตยากันยุงต้องปิดตัว ถนนซ่อมตัวเองได้ ที่อาจทำให้บริษัทก่อสร้างล้มละลาย พลาสติกย่อยสลายทางชีวภาพ ที่อาจทำให้ผู้ผลิตพลาสติกเสียรายได้มหาศาล เทพจึงสั่งให้เก็บรวบรวมเอกสารทั้งหมด และตามล่าตัวเด็กๆที่เป็นคนคิดค้นมาให้ได้ ตัดฉากกลับมาที่ศักดิ์พวกเขาพร้อมเด็กๆ กลับมารวมตัวกันเพื่อหลบหนีออกนอกประเทศตามคำสั่งของมัวที แต่ศักดิ์กลับไม่เห็นด้วย เพราะสิ่งที่พวกเด็กๆคิดค้นขึ้นมานั้น พวกเขาอยากจะช่วยเหลือคนที่นี่ ช่วยเหลือคนที่พวกเขารัก ดังนั้นศักดิ์เลยเสนอตัวที่จะช่วยสู้กับเทพ เพื่อให้เด็กๆได้อยู่ที่นี่และทำมันให้สำเร็จ ซึ่งมัวทีก็เคารพการตัดสินใจของส่วนรวม จากนั้นมัวทีก็ฝึก skill การต่อสู้ให้กับศักดิ์อย่างเข้มงวด ส่วนเด็กๆก็ประดิษฐ์อุปกรณ์ไฮเทคต่างๆให้ศักดิ์นอกจากนี้ก็ยังมีชุดที่สามารถทนไฟและแทงไม่เข้า หลังจากนั้นไม่นาน เทพก็ได้ทำข้อตกลงกับเจ้าของธุรกิจขุดเจาะน้ำมันรายใหญ่ของโลก ในการทำลายเครื่องยนต์ต้นแบบ เพื่อแลกกับเงินจำนวนมหาศาลถึงหกแสนล้านรูปี แต่ศักดิ์ในชุดซุปเปอร์ฮีโร่ก็เข้าไปขัดขวางไว้ จากการฝึกฝนและอุปกรณ์ของเด็กๆ ก็ทำให้ศักดิ์สามารถจัดการกับศัตรูได้อย่างง่ายดาย และนำเครื่องยนต์ต้นแบบกลับมาได้สำเร็จ ซึ่งแผนการต่อไปของพวกเขาก็คือ ขโมยสิทธิบัตรกลับมาให้หมด ถึงแม้ว่าสิทธิบัตรจะอยู่ในที่ยากจะขโมย แต่มันก็ไม่เกินความสามารถของเด็กๆ ซึ่งพวกเขาได้ส่งหุ่นยนต์สอดแนมเข้าไปสำรวจใต้ตึก และใช้เครื่องสแกนโครงสร้าง เพื่อทำแผนที่สามมิติในการหาตำแหน่งห้องทำงานของเทพ ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น หุ่นยนต์สามารถเข้าไปในห้องเทพได้สำเร็จ ซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เทพกำลังจะเจรจาขายสิทธิบัตร พวกเด็กๆเลยใช้จังหวะนี้ถ่ายคลิปเอาไว้ แต่ไม่นานหลังจากนั้น พวกเด็กๆก็ได้ยินเทพคุยโทรศัพท์กับลูกน้องว่า เจอที่ซ่อนตัวของพวกเขาแล้ว ทันใดนั้น ลูกน้องของเทพก็ยิงถล่มใส่มัวทีและเด็กๆ ทางด้านศักดิ์ก็จะรีบกลับไปช่วย ส่วนมัวทีก็ต่อสู้เพื่อถ่วงเวลาให้เด็กๆได้หลบหนีไป จนสุดท้ายมัวทีก็ได้หมดหนทางต่อสู้ จึงได้สละชีวิตตัวเองอย่างกล้าหาญ ในระหว่างที่ศักดิ์และเด็กๆกำลังเศร้าเสียใจกับการจากไปของมัวทีอยู่นั้น เทพก็ส่งวิดีโอข่มขู่มาให้ โดยเขาบอกว่าสิ่งที่ศักดิ์กำลังทำอยู่นั้นมันไร้ประโยชน์ เพราะคนในสังคมเอาแต่คิดเรื่องของตัวเอง ก้มหน้าก้มตาทำงานใช้ชีวิตไปวันๆ วันนี้เห็นข่าวเทคโนโลยีใหม่ๆ พรุ่งนี้ก็ลืม ไม่มีใครสนใจมาช่วยเปลี่ยนแปลงโลกหรอก แต่ถึงอย่างนั้นศักดิ์ก็ไม่ยอมแพ้ เขาต้องการจะพิสูจน์ให้โลกเห็นความสามารถของเด็กๆ หลังจากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันประดิษฐ์ดาวเทียมสื่อสาร แล้วก็เตรียมการจะทำอะไรบางอย่างโดยมีมีร่ามาช่วย ในคืนที่มีการแข่งฟุตบอลแมตช์สำคัญ ผู้คนส่วนใหญ่ดูการแข่งขันอยู่หน้าจอทีวี ทางด้านเทพก็ใช้จังหวะนี้ในการแลกเปลี่ยนเงินและสิทธิบัตรแต่อยู่ดีๆคนเฝ้ารถขนเงินก็ติดต่อไม่ได้ พอลูกน้องของเทพไปตรวจก็พบว่าเงินจำนวนมากก็ได้หายไปหมดแล้ว ซึ่งมันก็เป็นฝีมือของศักดิ์คนของเทพส่วนหนึ่งจึงตามหาเงินเพราะพวกเขาคิดว่าศักดิ์น่าจะต้องเอาเงินจำนวนมากขนาดนั้นไปซ่อนไว้ได้ไม่ไกลมากคนของเทพอีกส่วนหนึ่งก็ขับรถตามล่าศักดิ์แต่ก็ถูกจัดการด้วยอุปกรณ์ไฮเทคซึ่งศักดิ์ก็ได้มุ่งหน้าไปยังสนามฟุตบอลที่มีคนอยู่เต็มสนามหลังจากนั้นไม่นานศักดิ์ก็กดสวิตช์ทำให้บอลลูนที่ลอยอยู่กลางสนามแตกออกเงินจำนวนมากร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าตัดฉากไปที่เทพเจ้าของธุรกิจขุดเจาะน้ำมันแจ้งมาว่าเอกสารสิทธิบัตรที่เทพส่งไปให้มันเป็นของปลอมซึ่งนั่นก็เป็นฝีมือของศักดิ์ที่แอบไปสลับไว้ก่อนหน้านี้ทำให้เทพต้องอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากเพราะเขาต้องคืนเงินทั้งหมดกลับไปพอเห็นข่าวว่าเงินนั้นถูกโปรยลงที่สนามฟุตบอลเขาก็แทบช็อกแต่มันยังไม่หยุดแค่นั้นเมื่อเด็กๆใช้ดาวเทียมที่ส่งขึ้นไปให้สัญญาณการถ่ายทอดสดทุกช่องเพื่อเปิดคลิปวิดีโอหนึ่งผมคือผู้อยู่เบื้องหลังเงินหกแสนล้านที่สนามฟุตบอลเงินจำนวนนี้เป็นมูลค่าของเครื่องยนต์ขับเคลื่อนด้วยน้ำทะเลของเด็กสาวคนหนึ่งแต่ถูกคนบางกลุ่มขัดขวางความสามารถของเด็กและขโมยมันไปแต่ถ้าจะโทษคนพวกนั้นอย่างเดียวก็ไม่ได้พวกคุณเองก็ทำแบบนั้นเช่นกันจากนั้นก็เป็นวิดีโอปัญหาต่างๆของชาวบ้านทั้งปัญหาไม่มีไฟฟ้าใช้ปัญหาน้ำเสียจากโรงงานปัญหาการเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลปัญหาความแห้งแล้งเพื่อแสดงให้เห็นว่าที่ผ่านมาปัญหาพวกนี้ไม่ได้รับการแก้ไขเนื่องจากระบบการศึกษาไม่ได้สอนแต่ตอนนี้ปัญหาพวกนั้นได้รับการแก้ไขแล้วจากคนที่พ่อแม่ไม่เคยสนใจจากคนที่ระบบการศึกษาตราหน้าว่าโง่ไร้ความสามารถพวกคุณเอาแต่ดูสมุดการบ้านใบผลการเรียนผลสอบแต่พวกคุณไม่เคยดูสมุดเขียนเล่นของลูกเลยสิ่งที่ศักดิ์พูดออกอากาศมันทำให้พ่อแม่หลายๆคนคิดได้รีบไปหาสมุดเขียนเล่นของลูกมาดูทำให้พวกเขาได้เห็นความสามารถและสิ่งที่ลูกชอบรวมถึงพ่อของศักดิ์ด้วยที่ได้เห็นหน้ากากซุปเปอร์ฮีโร่ที่ศักดิ์เคยออกแบบซึ่งมันก็ตรงกันกับในทีวีตอนนี้และพ่อก็รู้ได้ทันทีว่าเขาคือศักดิ์แน่นอนทำให้พ่อเข้าใจและได้เห็นว่าวันนี้ความฝันของศักดิ์ได้เป็นจริงแล้วทางด้านพ่อแม่คนอื่นก็ตัดสินใจหันมาสนับสนุนสิ่งที่ลูกถนัดและชอบทำให้เด็กดีใจกันมากๆตัดฉากไปที่ศักดิ์ไม่นานหลังจากนั้นคนของเทพก็ตามมาเจอศักดิ์ถูกรุมจนจับตัวไปได้แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ใช้จังหวะที่จะโดนฉีดยาทำลายสมองพลิกสถานการณ์กลับมาจนสามารถกำจัดเทพได้สำเร็จในขณะเดียวกันตำรวจที่เป็นคนของเทพกำลังจะตามไปช่วยแต่ก็โดนชาวบ้านนับร้อยสวมหน้ากากมายืนปิดถนนไว้ หลายเดือนหลังจากนั้น ศักดิ์และมีราก็แอบไปเปิดโรงเรียนให้เด็กใหม่อีกครั้ง แต่แล้ววันหนึ่งตำรวจก็ตามมาเจอและจับตัวศักดิ์ไป ทางด้านศักดิ์ก็ยอมให้จับตัวแต่โดยดี เพราะในตอนนี้สิ่งที่เขาทำไม่ได้สำเร็จแล้ว สังคมและระบบการศึกษาได้รับการเปลี่ยนแปลง เด็กสามารถแสดงศักยภาพได้มากขึ้น ได้มีความสุขในการเรียนมากขึ้น รวมถึงลูกของหัวหน้าตำรวจด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ตำรวจยอมปล่อยศักดิ์และทำลายหลักฐานความผิดของศักดิ์ทิ้งทั้งหมด ทุกคนลองสังเกตตัวเองดูว่า ตอนที่เรากำลังทำอะไรบางอย่างที่เราชอบ เราจะไม่รู้สึกเหนื่อยเมื่อทำมัน ทุกความรู้ ทุกข้อมูลที่เราอ่านและศึกษา จะเข้าสมองเราอย่างง่ายดายซึ่งมันก็เป็นเพราะเรามีความสุขที่ได้ทำจึงทำให้เราอยากทำอยากเรียนรู้ อยากพัฒนา ซึ่งผลที่ตามมาก็คือความรู้ ความเชี่ยวชาญ ความสามารถในด้านนั้นๆนำไปสู่ผลลัพธ์ที่พวกเราต้องการ สุดท้ายนี้แอดอยากจะถามทุกคนว่า ถ้าเราสามารถเลือกอาชีพเองได้ อาชีพนั้นตรงกับที่ทำอยู่หรือไม่ ตรงกดหนึ่ง ไม่ตรงกดสอง ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ